กินเองผลไม้ปลอดสารพิษ ผลผลิตตลอดปี ประเพณีบุญผะเหวด งามวิเศษริมฝั่งโขง เชื่อมโยงอินโดจีน เรียนคณะกรรมการและผู้เข้ารับการคัดเลือกอสม.ดีเด่น ดิฉันนางลำพึงมุลชีวะ อาสาสมัครสาธารณสุขสาขาสุขภาพจิตชุมชน ปัจจุบันอายุ 46 ปี อยู่บ้านเลขที่ 25/4 หมู่ที่ 1 ตำบลบุฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 อาชีพเกษตรกรรม สถานภาพสมรสแล้วมีบุตรชาย 1 คน เป็นอสม.ปี 2537 รวมถึงปัจจุบัน 27 ปีค่ะ การครองตน การดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์และแข็งแรง โดยยึดหลัก 3 อ 2 ส และ 1 ฟ หมั่นเข้าวัดทำบุญ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ชอบช่วยเหลืองานสังคม ครอบครัวอบอุ่นและให้การสนับสนุนด้านจิตอาสาเพื่อชุมชน และมีส่วนร่วมในชุมชนอย่างต่อเนื่องค่ะ การครองคน เป็นผู้ยึดมั่นในหลักประชาธิปไตย มีส่วนร่วมในการจัดทำประชาคมหมู่บ้าน เป็นแกนนำจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ และเพื่อนบ้านให้การยอมรับและเชื่อมั่นในตนเองค่ะ การครองงาน มีส่วนร่วมในการทำแผนสุขภาพชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหมู่บ้านผ่านเกณฑ์หมู่บ้านจัดการสุขภาพ มีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้และก็ประสบการณ์ในการทำงานในชุมชน และให้ความร่วมมือกับทุกหน่วยงานค่ะ หลักในการทำงานของดิฉันนะคะ คือใจถึงพึ่งได้ใฝ่พัฒนา รอยยิ้มของปวงประชาคือความสุขของเราค่ะ 27 ปีบนเส้นทางอาสาสมัครสาธารณสุขปี 2558 อบรมอาสาฉุกเฉินชุมชน ปี 2559 อบรมการดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชน อบรมการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน 70 ชั่วโมง ปี 2560 เป็นอสม.ดีเด่นระดับจังหวัดสาขาสุขภาพจิตชุมชน ปี 2561 เป็นอสม.ดีเด่นระดับเขตสุขภาพ สาขานมแม่อนามัยแม่และเด็ก และได้รับรางวัลอสม.ดีเด่น 100 ปีแห่งสาธารณสุขไทย ปี 2563 เป็นอสม.ดีเด่นระดับจังหวัดสาขาสุขภาพจิตชุมชน ปี 2564 อบรมนวดไทย 150 ชั่วโมง เป็นจิตอาสาในรพ.สต.และชุมชน และเป็นผู้บริจาคโลหิตเป็นประจำ อบรมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพของอสม.ทุกปีค่ะ สำหรับแรงบันดาลใจในการทำงานสาขาสุขภาพจิตในชุมชนของดิฉันนะคะ ดิฉันอยากเห็นคนในชุมชนมีสุขภาพจิตที่ดี และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ ความคาดหวังในการทำงานด้านสุขภาพจิตชุมชนนะคะ คืออยากเห็นคนในชุมชนไม่มีอัตราการเจ็บป่วยทางจิตเวชเพิ่มขึ้น และผู้ป่วยสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างมีความสุขค่ะ กลวิธีในการดำเนินงานด้านสุขภาพจิตนะคะ โดยยึดหลัก 3 สก็คือสที่ 1 สอดส่องมองหาสที่ 2 คือรับฟังสที่ 3 คือส่งต่อและเชื่อมโยงค่ะ สำหรับข้อมูลทั่วไปบ้านบุฮมหมู่ที่ 1 นะคะ มีวัดจำนวน 1 แห่ง อสม23 32 คน สำนักสงฆ์1แห่งรพสต1แห่ง อบต1แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็ก 1 แห่ง โรงเรียน 1 แห่ง มีหลังคาเรือนทั้งหมด 351 หลังคาเรือน และมีประชากร 1,235 คนค่ะ การจัดการกระบวนการมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านสุขภาพจิตนะคะ เราได้วางแผนงานแล้วก็สร้างโครงการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย แล้วก็ดำเนินงานด้านสุขภาพจิตในชุมชน จัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องในชุมชน เพื่อนบ้านเพื่อนใจ อสมคู่ใจ แล้วก็สำรวจแล้วก็คัดกรองผู้ป่วย โดยอสมร่วมกับรพสตค่ะ แล้วก็ติดตามเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงค่ะ สำหรับการดำเนินงานด้านสุขภาพจิตนะคะ คือเราได้สำรวจปัญหาในชุมชน แล้วก็โดยเคาะประตูบ้าน ต้านความเครียด สร้างความรู้สึกสงบ ความเข้าใจ และก็ให้โอกาสในชุมชนค่ะ โดยเคาะประตูบ้านต้านความเครียดเป็นกิจกรรมเยี่ยมบ้านในชุมชน โดยทีมงานของอสม และก็ผู้นำในชุมชนประกอบด้วยทีมให้ความรู้ด้านสุขภาพ ทีมแจกของขวัญแบ่งปันเช่นหน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ แล้วก็ทีมประเมินสุขภาพจิต แล้วก็ทีมประชาสัมพันธ์ค่ะ สำหรับปัญหาในการออกเยี่ยมบ้านของเรานะคะ ข้อที่ 1 คือมีความเครียดจากหนี้สิน 48 ครอบครัว สภาวะสุขภาพจิตในกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรัง 29 คน และผู้ปกครองมีความเครียดจากบุตรหลาน 26 คนค่ะ สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะ เราก็จะออกเยี่ยมบ้าน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสม แล้วก็อบรมความรู้เรื่องพฤติกรรมสุขภาพ แล้วก็จะประเมินซ้ำทุกปีค่ะ สำหรับกลุ่มผู้ป่วยนะคะ เราก็จะออกเยี่ยมบ้านให้บริการสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ และก็อบรมให้ความรู้การดูแลผู้ป่วย การกินยา การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยค่ะ การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายของเรานะคะ เรามีรพสตเป็นศูนย์กลาง เรามีแกนนำชุมชน อสม วัด ผู้นำชุมชน อบตกองทุน เยาวชน ศูนย์พัฒนาเด็ก แล้วก็โรงเรียนค่ะ เราได้จัดเวทีประชาคมขึ้นในหมู่บ้านนะคะ โดย ธรรมนูญหมู่บ้านบ้านบุฮมสุขภาพจิตดีข้อที่ 1 ห้ามขับขี่รถเสียงดัง ข้อ 2 ห้ามขโมยทรัพย์สิน ข้อ 3 ห้ามยิงปืนและจุดประทัดเสียงดัง 4 ห้ามก่อทะเลาะวิวาทในงานบุญ 5 ผู้ใดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็จะไปให้ความช่วยเหลือด้านสังคมค่ะ และก็ 6 ให้ความร่วมมือในกิจกรรม ถ้าไม่ให้ความร่วมมือในกิจกรรมของส่วนรวมและการพัฒนาก็จะถูกปรับเป็นเงิน 100 บาทนะคะ แล้วก็ 7 งานบุญก็เป็นงานบุญปลอดเหล้าค่ะ เราได้วางแผนงานดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย สำหรับกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 5 ปีนะคะ เราก็จะเฝ้าระวังคัดกรอง และส่งเสริมการพัฒนาของเด็กอย่างต่อเนื่อง ด้วยกระบวนการ 2 ก 2 ล 1 น และ 1 ฟ นั่นก็คือ กิน กอด เล่น เล่า นอน เฝ้า ดูฟังค่ะ โดยใช้แบบคัดกรองและก็ส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะคะ สำหรับกลุ่มวัยเรียน กลุ่มเด็กสมาธิสั้นซนเกินไป ใจลอย คอยไม่ได้ เรียนรู้บกพร่อง อ่านเพี้ยน เขียนผิด คิดเลขพลาด สติปัญญาบกพร่อง เชื่อคนง่าย ไร้ไหวพริบ คิดอ่านช้า แล้วก็เด็กออทิสติก ไม่สบตา ไม่พาที แล้วก็ไม่ชี้นิ้วค่ะ สำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ แล้วก็คัดแยกกลุ่มวัยรุ่นเป็น 3 กลุ่มด้วยกันนะคะ คือกลุ่มเด็กขาว กลุ่มวัยรุ่นที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมได้อย่างถูกต้อง แล้วก็กลุ่มเด็กเทา คือวัยรุ่นที่มีความเสี่ยงทั้งด้านร่างกายจิตใจแล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็เด็กดำคือวัยรุ่นที่เคยปฏิบัติตัวในการทางที่ผิดค่ะ สำหรับกลุ่มวัยรุ่นนะคะ เราก็จะส่งเสริมสื่อสารเชิงบวก สื่อสารสร้างสรรค์เพื่อสร้างสัมพันธ์ในครอบครัว โดยส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยมีชมรม To Be Number One ในชุมชนของเราค่ะ สำหรับกลุ่มหญิงตั้งครรภ์นะคะเราก็จะแนะนำแบบประเมินความเครียดอย่างน้อย 2 ครั้งสำหรับหญิงตั้งครรภ์คือ ครั้งแรกคือ ที่ครั้งที่ 1 คือครั้งแรกที่ไปฝากครรภ์นะคะ ครั้งที่ 2 คือก่อนคลอด 1 เดือนค่ะ สำหรับกลุ่มหญิงหลังคลอดนะคะ เราก็จะแนะนำรับมือกับสภาวะหลังคลอดที่เกิดจากระดับฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็ภาวะซึมเศร้า โดยการออกเยี่ยมบ้าน ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำการเลี้ยงลูก แนะนำการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ แนะนำให้ครอบครัวมีส่วนร่วมในการเลี้ยงดูทารก ช่วยคุณแม่หลังคลอดค่ะ สำหรับกลุ่มวัยทำงานนะคะ เราก็จะประเมินความเครียดโดยแอปพลิเคชัน และก็ส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่รพสตค่ะ เราก็จะประเมินภาวะซึมเศร้าด้วย 2Q 2 คำถามนะคะ คือคำถามที่ 1 ใน 2 อาทิตย์ที่ผ่านมารวมทั้งวันนี้ท่านรู้สึกหดหู่ท้อแท้สิ้นหวังหรือไม่ แล้วก็ข้อที่ 2 ใน 2 อาทิตย์ที่ผ่านมา รวมทั้งวันนี้ท่านรู้สึกเบื่อทำอะไรไม่เพลิดไม่เพลินหรือไม่ ถ้ามี1ใน 2 คำถามเราก็จะส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่รพสตค่ะแนะนำโทษบุหรี่สุราและก็ยาเสพติด โดยส่งเข้าไปในแอปพลิเคชันอสมแล้วก็ส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่ค่ะ 3 สวัคซีนใจป้องกันการฆ่าตัวตาย เริ่มต้นได้ที่ครอบครัวสที่ 1 คือสัมพันธ์ที่ดีต่อกันสที่ 2 คือสื่อสารที่ดีต่อกัน และสที่ 3 คือใส่ใจซึ่งกันและกันค่ะ การดูแลผู้ป่วยจิตเวชในชุมชนของเรานะคะ เราก็จะช่วยกันดูแลติดตามให้ผู้ป่วยกินยาอย่างต่อเนื่อง เฝ้าพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยในการถูกเอาเปรียบจากสังคม เฝ้าระวังหากผิดปกติก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ส่งเสริมอาชีพ หางานอดิเรกให้ทำให้ผู้ป่วยมีรายได้ แล้วก็ให้กำลังใจผู้ป่วย และสนับสนุนให้เขาสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนได้ค่ะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุที่เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาสุขภาพจิตได้แก่ ผู้ป่วยเรื้อรัง อยู่ลำพังไร้คู่ ไม่มีผู้ดูแล แล้วก็คนแก่ติดเตียงค่ะ การดูแลสภาพจิตใจเมื่อเกิดเหตุการณ์วิกฤตนะคะ เช่นน้ำท่วม วาตภัย ไฟไหม้ แล้วก็สถานการณ์โควิด-19 ที่ผ่านมานะคะ โดยวัคซีน 4 เข็ม สร้างภูมิคุ้มกันทางใจ รับมือโควิด-19 วัคซีนที่ 1 วัคซีนความรู้สึกปลอดภัย เข้มข้นมาตรฐานการป้องกันคือ สวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือ เว้นระยะห่าง และก็ไม่ไปในสถานที่แออัด วัคซีนที่ 2 คือ วัคซีนความหวัง มุมมองทางด้านบวก และวัคซีนที่ 3 วัคซีนไม่ตระหนก การแยกแยะและข้อมูลสื่อสาร รับฟังข้อเท็จจริง จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และวัคซีนที่ 4 คือวัคซีนเข้าใจ แล้วก็จะส่งต่อกำลังใจและก็พร้อมดูแลผู้อื่นเสมอค่ะ สำหรับการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด-19 ในของชุมชนของเรานะคะ ประชาชนในพื้นที่ได้รับวัคซีนร้อยละ 92 ค่ะ การดูแลสุขภาพจิต โดยการใช้เทคโนโลยีดำเนินงานนะคะ โดยสแกน QR code โดยทราบผลจากการประเมินทันที และมีคำแนะนำและการปฏิบัติตัวพร้อมมีช่องทางการขอรับการปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญทางออนไลน์ค่ะ การให้คำปรึกษาเบื้องต้นเป้าหมายของเราก็คือ ให้กำลังใจ รับฟังให้เขารู้สึกสบายใจค่ะ นวัตกรรมการสร้างวัคซีนใจไทยบูมของเรานะคะ คือมาตรการและก็กิจกรรมที่ก็ส่งเสริมให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมกันในการเผชิญกับปัญหาและก็วิกฤตต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชุมชน ร่วมใจกันป้องกันและก็แก้ไขปัญหา จนก้าวข้ามปัญหาไปได้ อีกทั้งยังสามารถให้คนในชุมชนฟื้นตัวกลับสู่สภาพปกติในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ร่วมกับเครือข่ายนะคะ เกิดเครือข่ายทั้งกาย ทั้งภายในและภายนอกองค์กร แล้วก็ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ เปลี่ยนเรียนรู้ดำเนินงานวัคซีนใจระดับบุคคล ครอบครัว แล้วก็ชุมชนค่ะ ประชุมเชิงปฏิบัติการเราก็จะประชุม ถอดบทเรียนร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ภายในสร้างวัคซีนใจค่ะ เกิดภาคีเครือข่ายแล้วก็มีชมรมเพื่อนช่วยเพื่อน เยาวชนต้นกล้า และก็ชมรมจิตอาสาค่ะ สำหรับผลลัพธ์นะคะ ประชาชนทุกกลุ่มวัยมีความเข้มแข็งทางใจ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันทางใจ ส่งผลให้มีสุขภาพจิตที่ดีค่ะ ความสัมพันธ์เราก็จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม ผู้นำชุมชน แล้วก็ประชาชนค่ะ ทางด้านจิตใจแล้วก็จะใช้แบบประเมินวัคซีนใจชุมชน 4 ด้าน ในประชาชนทุกกลุ่มวัย คือสแกน QR code สายด่วน 1323 ปรึกษาออนไลน์ค่ะสำหรับกิจกรรมนะคะ เราก็ร่วมสร้างความเข้มแข็งทางด้านใจในระดับการดูแลสุขภาพใจด้วยวัคซีนใจ รวมทั้งผ่านกิจกรรมทางศาสนาเป็นจิตอาสาค่ะสำหรับผู้นำนะคะ ผู้นำในชุมชนของเราเป็นผู้นำที่ดีนำพาอสม เยาวชน จิตอาสาปฏิบัติลงมือทำให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนค่ะสำหรับนวัตกรรมกล่องฟ้าพาสุขใจของเรานะคะ เป็นช่องทางการสื่อสาร ร้องเรียน ร้องทุกข์ แจ้งคนเข้าออกภายในหมู่บ้าน และบุคคลที่เข้ามาในพื้นที่ช่วยสร้างความปลอดภัยและความสงบให้แก่คนในชุมชนค่ะ มีกลุ่มเพื่อนช่วยเพื่อนในชุมชน ดูแลปรับทุกข์สร้างสุขให้กันและกันค่ะสำหรับผลงานการดำเนินงานกล่องฟ้าพาสุขใจไทยโฮมของเรานะคะสุ่มสอบถามจำนวน 50 คน พึงพอใจมากที่สุด 26 คนคิดเป็นร้อยละ 52 พึงพอใจมาก 12 คนคิดเป็นร้อยละ 24 พึงพอใจปานกลาง 6 คนคิดเป็นร้อยละ 12 พึงพอใจน้อย 4 คนคิดเป็นร้อยละ 8 และพึงพอใจน้อยที่สุด 2 คนคิดเป็นร้อยละ 4 มีความเครียดลดลงร้อยละ 60 ค่ะผลการดำเนินงานปี 2564 ของเรานะคะ ไม่มีผู้ป่วยจิตเวชรายใหม่ในชุมชน ผู้ป่วยจิตเวชจำนวน 4 รายได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง สามารถช่วยเหลือตนเองได้และช่วยงานครอบครัวได้ ผู้ป่วยจิตเวชสามารถอยู่ร่วมกับคนในชุมชนได้อย่างปกติค่ะ ปัจจัยสู่ความสำเร็จนะคะ คือการอยากมีส่วนร่วมของชุมชน ความมุ่งมั่นตั้งใจ การพัฒนางานตลอดเวลาค่ะ สิ่งที่ต้องการทำในอนาคตนะคะ คืออยากขยายผลวัคซีนใจในสถานศึกษา ในชุมชนอื่นๆ สร้างเครือข่ายสุขภาพจิตที่ยั่งยืน ชุมชนมีวัคซีนใจอย่างต่อเนื่องค่ะ ให้บริการด้วยดวงจิต ดูแลใกล้ชิดดุจดวงใจ เพื่อคนไทยสุขภาพจิตดี วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยังคะ ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ